ขึ้นบ้านระวังปลวกขึ้นบ้านนะจ๊ะ
สนับสนุนโดยกาแฟสดรสพรีเมียม All Cafe
อ่ะอย่างที่เราบอกกันไปเบรกนี้เราจะเดินทัวร์รอบบ้านพี่โตโน่นะฮะ
ครับ ครับ
นี่นี่เราเห็นรางวัลแรกของชีวิตเลยหรือเปล่าใช่ไหมพี่โตโน่อนุบาลขอนแก่น
อ๋อ ครับ
จำได้หรือเปล่าวันที่เรารับลืม
โอ้ลืมแล้วครับ
ศิษย์
ลืมแล้ว
ไปแล้ว
เก่าดีเด่นไงนางให้สมัยตอนนี้เป้าแล้วแล้วก็แบบ
อ๋อ
อ๋อใช่ใช่อันนี้
เป็นศิษย์เก่าดี
เออ
อันนี้อันนี้สิทธิ์สิทธิ์เก่าครับนี่ศิษย์เก่า
เด่น
ใช่แต่ว่ารางวัลแรกๆไม่ไม่ได้อยู่ในนี้เป็นรางวัลต่อสายไฟฟ้าภายในบ้าน
อ๋อ เฮ้ยแล้วใครให้เราอ่ะ
ไปแข่งเป็นตัวแทนโรงเรียน
เฮ้ยเจ๋ง
ตอนประมาณปสี่
ซ่อมคอมเหรอหรือยังไง
ปห้า ไม่ครับต่อสายไฟฟ้าภายในบ้านคือ
เออ
เวลาคัทเอาท์มันดับ ทำยังไงฟิวขาดทำยังไงอย่างเงี้ยครับ
เออเออเออ
ว้ายความผู้ชาย
พวกนี้ก็จะเป็นพวก เกี่ยวกับเพลง
อ่ะล่าสุดก็คือได้รางวัลจาก Attitude
ครับ
ด้วยนะฮะ
ครับ
รางวัลอะไรนะปิงปอง
มันคือรางวัลอะไรนะพี่
ก็เป็นเหมือนกับรางวัลผู้ชายแห่งปีครับเป็น
อ่า
อื ม
แบบขวัญใจเก้งกวางอะไรเงี้ย
ซึ่งภาษาอังกฤษเขาให้ชื่อว่า
Straight Guy อะไรสักอย่างไม่รู้
เราไปหลายเราไปมาหลายประเทศเหมือนกันนะเราเนี่ย
ใช่แต่พูดแต่อีสาน
เออ
ใช่ครับ
มันว่ายังวะ
Straight Straight Guy
State เอออะไรสัก อย่าง
Straight Guy of the Year
ครับ
เป็นแบบสาขาที่แบบเก้งกวางกรีดเขย่ามากที่สุด
ใช่เพราะว่าเราไปถ่ายหนังสือไงลงปกเขาเอ่อหนังสือ
อ่าโชว์ความลอนโชว์ความอะไร
ครับ
อันนี้น่าจะเป็นตอนประกวดถูกไหมฮะอันนี้อันนี้คือเอาไว้ทำอะไรครับหรือว่าคุณแม่เขาทำเก็บไว้
เอ่อคุณลุงครับคุณลุงเขาทำติดเอ่อ รถสิบล้อ
อ๋อ
รถหกล้อ
หาเสียงเหรอหรือ
แล้วก็ขับในเมืองอะเหรอ
อ่าคือว่าบ้านญาติทางฝั่งคุณพ่อเนี่ยจะทำอาชีพขนส่งครับอันนี้ก็จะติดหลังสิบล้อแล้วก็
ไง ในระหว่างที่เราประกวดแข่งขันอยู่นั้น
ใช่ใช่ครับครับ
อุ้ยป่านนี้ก็คือผ่านมายาวนานเหมือนกันนะ
โอ้ยอันนี้มีประวัตินะเนี่ย
ยาวนาน มีครับมีประวัติ
ดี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 
อ่ะถ้าใครติดตามพี่โตโน่มาตลอดนะครับก่อนหน้านี้เนี่ยพี่โตโน่ไว้สีชมพูอย่างที่คุยเมื่อกี้นี่
ครับ ครับ ใช่ครับ
สีประมาณนี้เลยป่ะพี่โตโน่
ใช่ใช่ครับก็
เพราะว่าเห็นปิงปองหรือเปล่า
ไม่คือตอนแรกเนี่ยเราเราทำสีชมพูเราเขียนสีชมพูแต่ว่าเหตุผลที่ตัดเนี่ยเพราะว่าเห็นปิงปองเห็นปิงปองพอเห็นปิงปองทำสีชมพูปั๊บ
ครับ
ผมเลยเปลี่ยนเลย
อ๋อ
เดี๋ยวทำไมล่ะน้องสดใส
ไม่ใช่เพราะละครแล้วนะไม่ใช่เพราะละครแล้ว
ไม่ใช่เพราะละคร
เพราะปิงปองนี่แหละ
เพราะปิงปองคือเห็นแล้วเอ้ย กูมาผิดทางเปล่าวะ
โกเบ่งเบนอย่างเงี้ยเหรอก็ว่าก็มันจะสดใสไปอย่างเงี้ยเหรอ
ปิงปองภูมิใจไหมมีอิทธิพลที่พี่ต้องตัดผมหนีอ่ะ
ภูมิใจนะ
ไม่คือว่าเราต้องมาถ่ายรายการด้วยกันไงแล้วถ้าผมหัวชมพูปิงปองหัวชมพู
ก็คือเอาผมผูกติดกันไปเลยเดินแถๆกันไปในรายการ
ใช่กลัวว่า คนดูเขาจะแยกลำบากแยกลำบาก
ไฮสวัสดีค่ะทุกท่าน
มีปาร์ตี้อะไรอยู่ปาร์ตี้น้ำชาหรือว่ายังไง
อ๋อปาร์ตี้กูต้าปาร์ตี้คอลลา
กูอ๋อ
อ้าวมี tie-in ว่ะ
เจน คอลลาเจนของน้องต้องตาค่ะ
เมื่อกี้เหตุการณ์นะคืออุ้ยเดี๋ยวกล้องจะเข้ามาแล้วจำเป็นกินเร็วจำเป็นกินเร็ว
เขินเขินแทนน้องถูกไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่
แล้วกินอะไรอยู่
ตัวนี้เป็นคอลลาเจน tripeptide นะคะ Bubble Collagen by Vita Melo
ไงพี่โตโน่ดื่มโชว์หน่อย
เอออันนี้มาเลยนะ
ตอนลูกหิว
อันนี้มาเลยนะ
ขายของให้น้อง
อร่อยจริงอร่อยจริงอร่อยจริง
อย่าทำหน้าเหมือนมันไม่ปลอดภัยได้ไหมคือตัวนี้ได้
พี่โตโน่กิน
ไม่ใช่ไม่เคยกินอ่ะ
มาตรฐานนะ
อร่อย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 
มีอย. ถูกต้องหมดทุกอย่าง
อร่อยอร่อยมากอร่อยมาก
ของน้องตนเองนั่นแหละเออทำท่าสดชื่นสดชื่นอ่าเปล่งปลั่งผิวพรรณเปล่งปลั่งผิวพรรณเปล่งปลั่ง
ใช่ อร่อยไหม
ขนลุกเลยครับขนลุกกินแล้ว
บอกเพื่อนผลิตภัณฑ์บอกพูดแล้วบอกชื่อผลิตภัณฑ์
Bubble คอลลาเจน
บับเบิลคอลลาเจนกินแล้วดีจริงๆ
พาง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 ครับ
พี่โตโน่บอกว่าเป็นรุ่นเดอะเจ็ดปีแล้วถูกไหมพี่ชื่ออะไรครับ
ใช่ค่ะ ชื่อพี่เก่งค่ะ
พี่เก่งก็เราตั้งแต่โหวตตั้งแต่เติมบัตรเติมเงิน
ค่ะ ตั้งแต่โหวตเลยค่ะ ตั้งแต่ตั้งแต่แรกเลย week แรกของเขาเลยอะค่ะ ก็ไปดู
อ่า
week แรกคือตอนแรกเนี่ย ก็ยังเลือกอยู่ว่าจะเชียร์ใครดีแต่ไปเจอคนนี้
อ่า เลือกเนี่ยสแกนแล้ว
เลือกอ่าตอนแรกมันต้องสแกนก่อนอ่า
อะไรไปโดนจิตโดนใจให้แบบว่าต้องคนนี้กดโหวตกดโหวต
อืม
อ๋อ
กดโหวต
ชี้หน้าค่ะ ขึ้นไปปั๊บก็ร้องเพลงก็ชี้หน้าเราแล้ว
อ่า
แล้วก็มีตีเข่าพอตีเข่าปั๊บโหวตเลย
นางเป็นเทพ
เต้นตีเข่าอย่างเงี้ยถ้าตีเข่าก็ตีเข่าตรงหน้าเลย
โป๊ก
โหวตกันกระหน่ำค่ะ
แล้วตอนเราโหวตเราตีเข่าตัวเองด้วยไหม
ตีค่ะ
ตีไปด้วย
เออเรา
โดนแล้วอะไรอย่างเงี้ย
มาดูสิอันนี้เป็นแกนนำ
อืม อืม
แต่อันนี้ยังเด็กอยู่เลยนะ
อืม
เราเกิดทันเหรอลูกตอนที่พี่โน่เขาอยู่ในบ้านน่ะหรือว่าเรามาเป็นแฟนคลับภาคใหม่
ทัน ตอนนั้นอยู่ประมาณอายุประมาณสิบสาม
สิบสามสิบสามคือประถม
ตาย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 สิบสาม
ตอนนี้ยี่สิบเอ็ด
อืม
สิบสามนี่ยังท่องสุขคุณไปแม่สิบสองไม่ได้เลยนะดิฉันอ่ะ
สิบสามคือปออะไรนึกออกไหมปออะไรอ่ะสิบสาม
มหนึ่ง
มหนึ่ง
อ่
ม
มหนึ่ง
า
หนึ่ง
เอง
อ๋อ
นะก็คือ
อ่าแล้วจุดไหนที่มันแบบว่า บ้านนู้นเขาเจอถ้าตบหัวเขาเข้าไปเขาช็อกเลยเขาโหวตโหวตโหวตแล้วเราล่ะไปเจอ
เออ ประทับใจท่าตบเข่าของพี่โตโน่
เราไปเจอจุดตรงไหนที่แบบคนนี้ฉันโหวตเวอร์
อืม
ตอนมต้นเราอยู่ต่างจังหวัดแล้วเราแล้วเราดูทีวีเดอะสตาร์เงี้ยเราก็เห็นเขาพอเราเห็นเราก็แบบรู้สึกแบบรู้สึกเหมือนชอบอะถูกชะตาอะไรเงี้ยแล้วก็ตามมาเรื่อยๆแล้วก็เขาเป็นแบบ
อืมแบบ
เป็น inspiration ให้เราแบบอยากมาเรียนในกรุงเทพอยากแบบอยาก
อืม
อืม
ทำงานอยากออกมาอะไรอย่างเงี้ยใช
เป็นแรงบันดาลใจเด้
่
ออ่า
ก็แบบออกมาออกมาเพื่อที่แบบอยากจะจะได้เจอเขาด้วยแล้วก็แบบ
อ่า
มาใช้ชีวิตในกรุงเทพเองด้วย
แล้วทุกวันนี้เราก็ใช้ชีวิตในกรุงเทพ
ใช่ค่ะทุกวันนี้ก็อยู่ในกรุงเทพ
ด้วยความราบรื่น happy
happy มากสนุกสนานอีกมาก
มีพี่โตโน่โอ้โหหน้านี่พี่เชื่อแล้ว
เชื่อมากจริงๆทะลุแว่นออกมาเลย
พี่เชื่อแล้ว เอออินมากเลยเมื่อกี้
จริง
inner คือทำให้แบบทุกอย่างแตกแล้วแบบเห็น
เออ
ข้างในลึก
ๆอยากให้รู้จริงๆว่าแบบสุด
ๆเอ
อ
ออ่ะแล้วคุณนายล่ะคุณนาย
ืม
ค่ะค่ะ
คุณนายแนะนำชื่ออะไรคะเนี่ย
ชื่อมนค่ะ
อ่าพี่มนต์ล่ะพี่มนต์ยังไงของพี่มนต์
อืม
ตอนที่เขาประกวดยังอยู่ที่นู่น
อืม
อืมได้แค่โหวตแล้วก็ตามตามทาง Facebook อะไรอย่างเงี้ยแต่
อ่า ไม่เคยเจอ
ใช่ไม่เคยเจอค่ะแล้วก็
แล้วก็มาเจอครั้งแรกล่ะ
มาเจอ งานบวช
อ๋องานบวชเลย
ครั้งแรกคืออยากเจอเขาตัวเป็น
อืม
ครั้งนี้แล้วก็งานบวชมาเพราะว่าหิวจริงๆอยากมา
ๆครั้งแรก ครั้งแรกเลย ไม่ไม่
อยากจะกินแกงหรือว่าอยากจะกินว่าบ้านงานไงกินน้ำส้มน้ำแดงหรือเปล่าหรือไงเรา
ไม่ไม่ใช่คืออยากเจอเขาอยากทำบุญกับเขาด้วย
อ่าลมบุญลมบุญลบขันอ่า
ใช่ ไม่รู้จักใครเลยมาคนเดียว
จากวันนั้นสู่วันนี้
ก็ตามมาตลอด
นางก็ยังน่ารักไหม
น่ารักน่ารักเหมือนเดิม
น่ะ
อ่ะเดี๋ยวขอบคุณทั้งสามคนมากๆครับ
ค่ะยินดี
ขอบคุณนะคะ
ครับ
ค่ะยินดีค่ะ
ขอบคุณมาก
แต่ว่าวันนี้เนี่ยมาทั้งทีอยากจะขอบุกห้องพี่โตโน่สะดวกไหมฮะ
ได้ครับได้มาถึงขนาดนี้แล้วก็ต้องให้แล้วล่ะ
หลายคนคงอยากรู้นะว่าห้องพี่โตโน่มีอะไรบ้าง
ทิศทางของการนอนท่าทางของการนอน
เออ
เป็นอย่างไร
คนจะได้ไปจินตนาการภาพตามใดๆอ่า
ฉันเอง ไปเลยนะ
ไปเลย
ปาพี่
ไป
มาเลยมา
โน่
ไปไปไปขอบคุณนะ
ครับผม
พาน้องไป
ครับขอบคุณนะครับ
ค่ะค่ะ
ขอบคุณมาก
ขอบคุณ
ยินดีค่ะ
มากครับผมขอบคุณมากจริงขอบคุณมาก
นะคะท่าน
เชิญเชิญเชิญ
อ่า อ๋อง
ครับ ห้องนอนผมไม่ได้จัดอะไรเลยนะก็เป็นอย่างนี้เลย
เออ ผู้ฮะ ผู้โอเคไหมฮะ
วิ่งมารอหรือเปล่ารู้รู้ว่าเรามาห้องนี้ปะเนี่ย
ไม่โอเค ผู้โอเคไหมฮะผู้ไม่โอเค
อ่ะดูมุมนี้ก่อนดีกว่าตู้เสื้อผ้า
ความตู้เสื้อผ้าไหนดูสีหนุ่ม
เปิดได้ไหมพี่เปิดนะ
เอาเลยดูได้เลยครับ
โสดเขามีอะไร
เป็นเสื้อ
อันเนี้ย
เสื้อหนังเสื้อหนัง
พวกนี้เป็นเสื้อผ้าที่เก่าแล้วนะเราเราไม่ได้ใส่อะ
อ๋อเพราะว่านางมีความอยู่กรุงเทพ
ตั้งแต่สมัยนู่นอะใช่ครับ
อันนี้คือเก็บโกดังเอาไว้
เก็บเอาไว้
อันนี้ก็เป็นความร่องรอย
นี่ผุแล้วเนี่ย
ร่องรอยเหงื่อใคร
ครับ
มาถามชีวิตพี่โตโน่ดีกว่านอกจากทำงาน
ครับ
ร้องเพลงเล่นละครแล้วเนี่ย
ครับ
งานอดิเรกเราชอบทำอะไรบ้าง
ตอนนี้เลยนะคือขี่มอไซค์
อ่าเราอินมากเลย
คือมันเป็นอะไรที่มีความสุขมาก
อ่า
เราทำงานเหนื่อยๆมาอะไรเงี้ยแต่ว่าการที่เราได้ขี่มอไซค์แล้วแบบ ได้ยินเสียงเครื่องของมัน
ตึ้ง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 
ใช่ได้ยิน
เอ็มขี่มอเตอร์ไซค์ดิ
ได้เจอลมเจออะไรเงี้ยแล้วก็ไปในที่ที่เราแบบชอบอย่าง
ขี่มอเตอร์ไซค์
กรุงเทพมันจะมีจุดที่อากาศเย็นนะก็คือแถวช็อกโกแลตวิว
อืม
หืม
อืม
ตอนนั้นต้นไม้มันยังเยอะอยู่แล้วก็มีพระอาทิตย์ตกมีอะไรเงี้ย
ครับ
โรแมนติก
คือเราเราไปไกลๆไม่ได้เพราะเราไม่มีเวลาเราต้องทำงานแต่ว่าตรงนั้นมันก็ยังไม่ไกลจากลาดพร้าวมาก
อืม
อืม
มันก็เราก็ชอบขี่วนเล่นแถวนั้นแหละ
ขี่ไปตรงนู้น พี่โตโน่ตรงนั้นมันจะมีร้านที่พี่แบบเคยไปดัดแปลงมอไซค์อะไรอย่างงี้ด้วยป่ะใช่ป่ะ ที่แบบไปเข้าอู่ด้วยตัวเองเลยแล้วทำแต่ละอย่างมีใช่ไหม
จริงๆแล้ว มีมีคือคือว่ามอไซค์ของของผมนะที่ผมรักมันนะเพราะว่า มันคือมอไซค์ที่มีคันเดียวในโลก มันเป็นมอไซค์
อ่า
custom ไอ้มอไซค์รุ่นนี้มันชื่อว่า Zero Engineering
อืม
มันเป็นมอไซค์ที่ เอาเครื่องของฮาร์เลย์เนี่ยมาทำ
อืมแต่ไม่ใช่อยู่ใต้แบรนด์ฮาร์เลย์
นึกออกไหมมาแต่ง ไม่ได้อยู่ในใต้แบรนด์ฮาร์เลย์เป็นแบรนด์ของ Zero Engineering เลยก็คือไอ้
อ่า
คนเนี้ยชื่อว่าชินยะเป็นคนญี่ปุ่น ไปแข่งรายการแต่งมอไซค์ของอเมริกา
อืม
อ่า
แล้วพอดีเบคแฮมแบรดพิตเนี่ยชอบ
ตาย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 รุ่นใหญ่ไปไกลแล้วเนี่ยไปไกลแล้วเนี่ย
อ่าเบคแฮมแบรดพิตชอบชอบมอไซค์ที่เขาแข่ง
อืม
สองคนเนี้ยก็เลยขอให้ชินยะเนี่ยทำซีโร่ให้
อ่าแล้วเขาทำให้ไหม
ชินยะทำหล่อเลยไหม
ก็ทำคือเขาจะออกแบบให้เหมาะกับคนที่ใช้ นึกออกไหมวัดว่าคุณสูงขนาดเนี้ยมอไซค์คุณควรจะอยู่ในทรงไหน
อืม
กว้างยังไงยาวยังไง
อะไรเงี้ย ใช่มันก็เลยกลายเป็นที่มาของ Zero Engineering เราเห็นปุ๊บ เราชอบเราก็เลยต้องหามอไซค์ที่ชินยะออกแบบที่เป็นมือสอง
อืม
แล้วนางยอมขายเหรอไอ้เจ้าของ
เออ
เออซึ่งเขาอาจจะไม่ได้ custom มาเพื่อเราถูกไหมแต่ว่า
เก่านางยอมขายเหรอ
custom เพื่ออีกคนหนึ่งไปก่อน
ใช่ก็เป็นรุ่นของเขาเป็นรุ่นของชินยะที่เขาออกแบบมาไปแล้ว
อ๋อ อ่า
แต่พอดีเจ้าของคนที่เขาเป็นเศรษฐีที่จะต้องไปต่างประเทศ
โอ้โหเหมาะเจาะพอดี
มอเจาะแล้วมอไซค์เพิ่งขี่ไปได้แค่ร้อยโล
ร้อยโลอ่ะ
เก๋
ร้อยโลแล้วจอดไว้เฉย
แล้วเราไปรู้เราไปรู้จักได้ยังไงอ่ะใครนำพาเราไป
ก็บอกคุยกับพี่ๆในกลุ่มว่าพี่ผมชอบรุ่นนี้มากเลยแต่ว่า
อ่า
มันต้องเป็นตัวนี้สเปคนี้อะไรอย่างเงี้ย
เออ
แล้วพอดีมันมีคน
โหมันเนื้อคู่อ่ะมันคือเนื้อคู่อ่ะ
วาย
เลยโทรหาเขาไงเออโทรหาเขาบอกพี่ผมโตโน่นะครับ
ป้ากันแถม ตายตายแต่แล้วนางหลง
ผมอยากได้รถพี่มากเลยผม
อ่า
พี่ขายให้ผมหน้านี้เขาบอกว่าเขารักมาก
อืม
อ่า
แต่เขาจะต้องไปต่างประเทศก็ฝากดูแลด้วยก็ขายให้ผมได้มาในราคา ล้านสาม
อ่า
ล้านสาม
อ่าแล้วตอนนี้เนี่ยเราทำมีทั้งงานละครละครเวที
ครับ
ดนตรีและมีอะไรอยากเราอยากทำหลังจากนี้ไหมครับที่แบบเราคิดไว้
เป็นนายกเป็นนายก
อันนี้
บริหารประเทศเหรอ
อันนี้จริงจัง
ครับเป็นนายกครับอยากเป็นนายก
โอ้ อ่า
ล็อกกันทั้งประเทศเลยไหมอ่ะ
ไม่ล็อกก็ก็เป็นนายกก็ตอนนั้นโตแล้วก็จะเป็นน่าจะเป็นอีกแบบหนึ่งวางแผนไว้แล้ว
อืม
ไม่แน่นะจ๊ะไม่แน่นะจ๊ะ
เรามีอะไรอยากเปลี่ยนแปลงไหมอ่ะสมมติผมเป็นแบบกำลังจะลงคะแนนแล้วพี่พี่
ครับ
อ่ะ
โตโน่ได้มาหาเสียงพวกผมสองคน
ครับผมจะมี
ใช่
ทีมงานทุกคนฟังนะฮะ
ได้เลยได้เลยครับนายกโน่
ใช่ ใช่
ครับอันนี้เราคุยกันตลกตลก
เอาตลกตลก
ได้ค่ะ
ไม่ก็ถามเรามีสิทธิ์จะฝันใช่ไหม
คอนเซปต์ของการบริหารของคุณคืออะไรคะ
ไม่เก่งแต่ไม่โกง
เอ้ย
คือว่าผมเนี่ยมีความรู้สึกว่าผมไม่ได้เก่งไปทุกเรื่อง แต่ผมไม่โกงแน่ๆดังนั้นผมมีสิทธิ์ที่จะเลือกคนที่เก่งมาทำในสิ่งที่ตัวเองเก่งนึกออกไหมคือว่าถ้าจะมาจริงๆต้องมาด้วยความรักชาติแล้วก็ถ้าผมจะเป็นนักการเมืองหรือผมเป็นนายกผมจะเป็นนายกที่ผมไม่รวย
อืม อืมทุกวันนี้ปิงปองค่าตัวเอ่ย
ทุกวันนี้ ฉันโกงรายการนี้กูก็เอาของมึงมา
อ้าวอี
ทุกอย่างกูเอาของมึงมา
เดี๋ยวเดี๋ยว
กูโกง
เดี๋ยว อันนี้คือเราถามเรื่องอนาคตเราเราไม่ควรจะมาตีกันในตอนนี้ครับ
เหรอ
เฮ้ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อันนี้เคลียร์หน้ากล้องนี่หน้ากล้องอยู่
นี่
อย่าโกรธกันอย่าว่ากัน
เราไม่ต้องเคลียร์ตรงนี้ลงไปเคลียร์ข้างล่างจ้ะเพราะว่าคุณนายที่มีความน่าเปลี่ยนเป็นสวยแล้วเนี่ยนางเปลี่ยนตัวเองประกอบธุรกิจด้านล่างจะไปชิมเล้งหน่อยว่าแซ่บไหม
อ่า
คนที่เขาโฆษณาตัวเองตลอดเวลา
ใช่ที่เขามีเครื่องดื่มกูต้าของเขา
ไม่ว่าจะเป็นกลูต้าอะไรของเขา ผมว่าเราเริ่มเพ้อเจ้อแล้วตั้งแต่นายกแล้วไป
เอาไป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 
ลงไปกินเล้งกันดีกว่าไปผู้กินเล้งกัน
มันซาบซึ้งมากรสชาติของน้องทำให้พี่
อร่อยจนต้องร้องไห้เลย
เออ ขึ้นบ้านระวังปลวกขึ้นบ้านนะจ๊ะ